สวัสดียามบ่ายนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ชากหมากนะคะ เราเราจะเรียกว่าพื้นที่ตรงนี้ว่าเป็นชากหมากนะคะ เพราะว่า ถนนเส้นที่เรามาค่ะ ก็จะเป็นผ่านหน้าวัดชากหมากมานะคะ แล้วก็ผ่านหน้าวัดมาแล้วก็มาเข้าถนน หน้าโรงเรียนนะคะ หน้าโรงเรียนวัดชากหมากค่ะ แล้วก็มาตามถนนข้างโรงเรียนเลยค่ะ แล้วก็จะมาเจอถนนหลักอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆก็จะมาเจอที่ดินแปลงนี้นะคะ จริงๆที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะมี เนื้อที่รวมอยู่ที่สามไร่นะคะสามไร่แต่ว่าสามารถแบ่งเป็นแปลงแปลงละหนึ่งไร่ได้นะคะ ถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังดีนะคะ เพราะมีขนาดความกว้าง ความกว้างความลึกของแปลงอยู่ที่ด้านละ ยี่สิบสอง เมตรนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะ แล้วก็แปลงนี้ถูกวัดขนาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบ่ง ให้ช่างรังวัดมาทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำให้ได้เนื้อที่หนึ่งไร่เต็มนะคะ แต่ว่าเอกสารเป็นภบทนะคะ วันนี้ที่เราจะพามาดูตรงนี้เนี่ย เนื่องจากเราอยากให้เห็นบรรยากาศนะคะ ว่าบรรยากาศบริเวณนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ถึงแม้ว่าที่นี่จะดูเหมือนไกลจากในเมืองนะคะ คำว่าไกลจากในเมืองในที่นี้ก็คือความรู้สึกของเราเนาะ เพราะว่า จากที่นี่ขับรถมาจากสี่แยกบ้านฉางก็ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็จะถึงตรงนี้เนาะ แต่ว่า เห็นไหมคะด้านหลังบรรยากาศดีมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีบ้านเรือนที่ค่อนข้างห่าง แต่มันมีเป็นความเป็นส่วนตัวและมีบรรยากาศที่โล่งโปร่งสบายมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เนื้อที่รวมของตรงนี้อยู่ที่สามไร่นะคะ เอ่อ ราคาต่อหนึ่งไร่เนี่ยเทียบได้กับโฉนดหนึ่งร้อยตารางวาเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ขายไร่ละ หนึ่งจุดสอง ล้านหรือล้านสองนั่นเองค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียมอื่นๆเลยนะคะ แล้วแปลงนี้ข้อดีของเขาก็คือว่า มีไฟฟ้าถึงสามารถดึงไฟฟ้าเข้ามา แล้วก็สามารถต่อท่อประปาของ เอ่อ ของการประปาส่วนภูมิภาคหรือการประปาบ้านฉางเข้ามาได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะ ไม่ดีพอนะคะ คำว่าไม่ดีพอหมายความว่า ถ้าเราเทียบถ้าเป็นคนพื้นที่นะคะ บางครั้งน้ำประปาอาจจะไหลไม่สะดวกเนาะ แต่ว่าถ้าเราขุดบาดาลเอง เราขุดบ่อเองอะค่ะ เราก็จะได้ใช้น้ำอย่าง อย่างเต็มที่ของเรานะคะ แต่ว่ามันแค่อาจจะยังไม่มีระบบการกรองน้ำเนาะ เราอาจจะต้องทำเพิ่มเท่านั้นเองค่ะ แต่ความสะดวกเราเหมือนลงทุนครั้งเดียวแล้วใช้ได้ ระยะยาวค่ะ ในหมายถึงน้ำในที่นี้นะคะ แต่ว่าไฟฟ้าค่ะสามารถที่จะต่อตรงเข้ามาที่บ้านได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะ ซื้อที่ดินแปลงนี้เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะว่าที่ดินแปลงนี้ดีอย่างไรนะคะ ตรงนี้เป็นเอกสารภบทนะคะไร่ละ หนึ่งจุดสอง ล้านค่ะยังยังไม่เรายังไม่ได้พาไปแปลงร้อยตารางวานะคะ พอดีเราผ่านตรงนี้ก่อนเราก็เลยพามาตรงนี้นะคะ ซึ่งบริเวณตรงนี้ค่ะ เรามีที่ดินภบทให้เลือกเป็นแปลงละหนึ่งไร่ค่ะ อยู่ที่ไร่ละล้านสองแปลงนี้อยู่ด้านในค่ะ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยรายล้อมไปด้วย วิวภูเขาแล้วก็วิว ป่าเขาเรียกอะไรป่ายางพาราแล้วก็ป่ามันสำปะหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็คือ เอ่อเป็นช่วงบ่ายเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่าคราวนี้นี่นะคะ ตรงนี้คือเป็นภาพระยะใกล้นะคะ จากก่อนหน้านี้เนี่ยเราให้ดูภาพมุมสูงมาแล้ว ตรงนี้คือถนนทางเข้ามานะคะ แล้วก็ตรงหลังคาบ้านสีแดงๆตรงนั้นก็คือเป็นถนนหลักคือเป็นถนนคอนกรีต ระยะจากหน้าแปลงเข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้จริงๆทำถนนเอาไว้แปดเมตรนะคะ แต่ว่าเนื่องจากแปลงด้านเราเป็นแปลงข้างในเนาะ ตรงนี้ก็เลยมีการปลูกมันสำปะหลังเข้ามาล้ำนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าถนนตรงนี้รถเข้ามาได้ไม่ติดนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ขับรถเข้ามาเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะบอกว่ามันจะสูงสูงกว่าถนนด้านหน้ามากพอสมควรทำให้ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมนะคะ นี่คือเป็นบรรยากาศแปลงที่เราขายขนาดหนึ่งไร่นะคะ ทั้งหมดสามไร่ติดกันค่ะ ก็ด้านหลังเนี่ยแปลงด้านหลังก็จะมีกำแพงบ้านด้านหลังติดนะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แต่ว่าอาจจะต้องทำกำแพงด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหน้านิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะแต่ละแปลงเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองเมตรนะคะ แล้วก็ลึกก็คือยี่สิบสองเมตรเหมือนกัน อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆเลยเป็นแบบนี้ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นต้นมันสำปะหลังแบบนี้เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้คือชากหมากนะคะ ด้านหลังวัดชากหมากค่ะ จะเห็นว่ามีบ้านลายล้อมอยู่รอบๆเลยนะคะ ดูหลังคาบ้านแต่ละหลังนะคะ เนื่องจากตรงนี้เป็นที่ดินภบทเกือบทั้งหมดเนาะ บ้านแต่ละหลังก็จะสามารถได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะค่ะ เป็นหนึ่งไร่สองไร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าราคาของที่ดินภบทมันก็จะเทียบได้เท่ากับโฉนดประมาณหนึ่งต่อสี่เนาะ อย่างตรงนี้ค่ะ ไร่ละ หนึ่งจุดสอง ล้าน ก็คือเนี่ยได้ด้านหน้าแปลงที่ยี่สิบสองเมตรค่ะ จะมีเสาเขตแต่ละแปลงระบุให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนส่วนสุดสุดแปลงของแปลงหลังนี้ก็จะเป็น ป่ายางพารานะคะ แต่ด้านหลังของแปลงก็จะเป็นหมู่บ้าน ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านค่อนข้างหลากหลายนะคะ แต่ว่าบ้านไม่ได้แออัดเนาะ บ้านก็จะแต่ละหลังก็จะมีเนื้อที่เป็นไร่ค่ะ หรือถ้าไม่เป็นไร่ก็อาจจะประมาณหนึ่งงานหรือสองงานประมาณนี้ค่ะ ก็จะอยู่อย่างนี้นี่คือ บริเวณเห็นบรรยากาศด้านหลังไหมคะ เห็นเป็นทิวภูเขา รอบๆแล้วก็ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ มีความโล่งนะคะ เพราะว่าแต่ละที่อ่ะมันไม่ได้อึดอัดไปด้วยตึกอาคารบ้านเรือนเท่าไหร่นักนะคะ ก็เลยทำให้มีความโล่ง แล้วก็ถ้าใครชอบชอบความเป็นส่วนตัวเนาะ บรรยากาศแถวนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ได้เนื้อที่เยอะค่ะ แต่ว่าติดอย่างเดียวที่เป็นข้อด้อยอะค่ะ เรื่องเอกสารสิทธิ์ที่เป็นภบทอย่างเดียวเนาะ อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าแถวเนี้ยมีชุมชนอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะ ชุมชนหมายความว่ามีบ้านเรือนพักอาศัยเนี่ยค่ะ ด้านหลังก็เป็นเพื่อนบ้านแล้วนะคะ รั้วกำแพงรั้วรั้วด้านหลังก็คือเป็นบ้านหนึ่งหลังนะคะ ที่อาจจะทำเป็นในเครือญาติเนาะ จะเป็นแบบนี้อ่าเราให้ดูนะคะ นี่คือบรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ โล่งๆ แต่ว่าแต่ว่าก็คือต้องเข้ามาในซอยห่างจากถนนหลักประมาณสัก หกสิบ เมตรได้ค่ะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรนะคะ ก็จะเข้ามาถึงแปลงค่ะ แต่ถนนก็ยังเป็นถนนดินนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะ แปลงนี้ก็คือเอ่อขนาดหนึ่งไร่นะคะ มีติดกันสามไร่ค่ะ สามารถเลือกเป็นแปลงใดแปลงหนึ่ง หรือจะยกทั้งสามไร่เลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ ตรงนี้อยู่เอ่อเขตชากหมากนะคะ ชากหมากบ้านฉางเนาะ อยู่หลังวัดชากหมากค่ะ ถ้าใคร ถ้าสมมติใครเอ่อมาไม่ถูกหรือไม่มั่นใจว่าบริเวณนี้มีอะไรบ้าง ลองลอง search จี พี เอส นะคะ search Google Map ว่าเอ่อวัดชากหมากค่ะ ก็จะเห็นว่าในบริเวณของวัดชากหมากค่ะ ก็จะมีชุมชนอยู่ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็รายล้อมไปด้วยทิวเขาต้นไม้เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีบ้านเล็กๆน้อยๆอยู่ตามสวนอยู่ตามไร่ต่างๆนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเอกสารสิทธิ์ส่วนใหญ่จะเป็นภบทเกือบทั้งหมดนะคะ อย่างจริงๆแปลงนี้ก็มี สิบเอ็ด ไร่นะคะ เป็นเจ้าของเดียวกันค่ะ แต่ว่ายังปลูกมันสำปะหลังอยู่ตรงนี้คือ สิบเอ็ด ไร่ ส่วนตรงนี้คือ สาม ไร่นะคะ สามารถซื้อแยกเป็นแปลงละไร่ได้ค่ะ ราคาอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านสองนะคะ ตรงนี้สามารถต่อรองราคาได้ค่ะ คือตรงนี้มันก็จะเหมาะสำหรับคนไหนที่ชอบความเป็นส่วนตัวเนาะ หรือว่าถ้าชอบทำสวนนะคะ ซื้อเก็บไว้มาทำสวนปลูกผักขายได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ด้านหลังก็คือเพื่อนบ้านสามารถดึงไฟฟ้าเข้ามาได้ค่ะ ตรงนี้คือดีตรงที่ไฟฟ้าเข้ามาถึงแล้ว ประปาก็อยู่ถนนด้านหน้าค่ะ อาจจะดึงเข้ามาไกลหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ดึงประปาเข้ามา ก็สามารถขุดบ่อหรือขุดบาดาลได้เลยค่ะ ตรงนี้น้ำเยอะ แล้วก็ตรงนี้อีกที่นึงก็คือฝั่งนี้ค่ะ จะสูงกว่าฝั่งนู้น ทำให้ถ้าเวลาฝนตกอะค่ะ น้ำก็จะไหลลงด้านหน้าไปเลยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวล ไซส์ของแปลงแต่ละแปลงอยู่ที่ ยี่สิบสอง เมตรคูณ ยี่สิบสอง เมตรค่ะ หน้าแปลง ยี่สิบสอง เมตร แล้วก็ด้านข้างก็คือ ยี่สิบสอง จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศช่วงบ่ายๆเนาะ ลมพัดเอื่อยๆค่ะ เห็นเห็นถึงความโล่งโปร่งสบายนะคะ ใครที่เคยอยู่ในเมืองแล้วมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็จะรู้สึกความรู้สึกถึงความต่างนะคะ อันนี้เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆของแปลงนี้นะคะ ก็ยังเป็นป่านะคะ นี่คือเอ่อต้นยางพาราแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมันสำปะหลัง ด้านหน้าจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะเอ่อที่เห็นในด้านหน้านี่คือเป็นทางเข้ามายังแปลงนะคะ รถสามารถสวนทางกันได้นะคะ เพราะถนนจริงๆคือ แปด เมตรค่ะ แปด เมตร นะคะ แล้วก็เอ่อทางเนี่ยค่ะ ถึงแม้ฝนตกก็ไม่ได้เละนะคะ เพราะว่าดินมันแข็งค่อนข้างจะแข็งแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็คือมันเป็นทางเอียงลงไปที่ถนนด้านหน้าค่ะ น้ำจากน้ำเอ่อที่เกิดจากบ้านเรานะคะ ก็จะไหลลงไปด้านหน้านะคะ ในช่วงหน้าฝนเนาะ หรือถ้าเราจะทำกำแพงก็ต้องมีบ่อพักน้ำนิดนึงค่ะ ประมาณเรื่องน้ำเสียอะไรต่างๆนะคะ นี่คือบรรยากาศเนาะ เอ่อ เอ่อ ยังฝากติดตามเพจอยู่นะคะ เดี๋ยวเสร็จจากแปลงนี้ที่ไลฟ์สดแปลงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงที่เป็นขนาด หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ที่เป็นภบทเหมือนกัน แต่อันนี้ก็คือไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง คือขนาดหนึ่งไร่ ทำเลอยู่คนละส่วนค่ะ ตรงนี้ก็จะถ้าเทียบจากในเมืองบ้านฉางหรือตรงสี่แยกบ้านฉางอะค่ะ อาจจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางมาถึงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ จากตรงนี้เนาะ เพราะว่าตรงนี้คือบริเวณวัดชากหมากค่ะ ก็แต่ว่ามันมีชุมชนนะคะ มีร้านค้า มีตลาด มีโรงเรียนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยวด้วยนะคะ เพราะว่าดูจากบรรยากาศนะคะ บ้านแต่ละหลังก็จะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นอย่างน้อยก็คือหนึ่งไร่ไปเลยนะคะ นี่ ค่ะ บรรยากาศรอบๆจะเป็นแบบนี้ คือได้ยินเสียงลมไหมคะ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ ถ้าใครอยู่ในเมืองนะคะ มายืนอยู่ตรงนี้จะเห็นถึงความต่างเลยค่ะ จะเห็นถึงความต่างและจะมีความเป็นส่วนตัวอย่างยิ่งเหมาะที่จะทำบ้านแล้วก็พักผ่อนสบายๆอยู่ในบ้านเลยค่ะ นะคะ ก็อันนี้ก็คืออีกแปลงหนึ่งที่เราลงเราลงโพสต์ไปแล้วนะคะ อ่า แปลงนี้เนาะ ไซส์ขนาดรวมอยู่ที่สามไร่ค่ะ แล้วก็แปลงเล็กก็คือสามารถแบ่งที่หนึ่งไร่ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่ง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 แปลงให้ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ที่ดิน จริงๆอันนี้มันเป็นภบทห้าเนาะ ในภบทห้าเนี่ยค่ะ มันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่มันจะ ต่างไปก็คือในการเอกสารในการถือสิทธิ์อะค่ะ คือมันไม่ใช่สิทธิ์เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะ แล้วก็คำว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า เอ่อ อาจจะมีโอกาสความเสี่ยงนะคะ แต่ความเสี่ยงที่พื้นที่ตรงนี้คือน้อยนิดมาก เพราะว่า อย่างบ้านแถวๆนี้ค่ะ เขาอยู่มันตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ามาแล้วนะคะ เขาก็เลยทำให้แบบเห็นไหมคะ ทำรั้วอย่างแข็งแรงนะคะ แล้วก็อันเนี้ยภบทห้าอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถยื่นกู้ธนาคารได้เนาะ แต่ข้อดีของเขาคือราคาค่ะ ราคา เทียบกับโฉนดในพื้นที่บ้านฉางก็หนึ่งต่อสี่นะคะ อย่างตรงนี้คือไร่ละ หนึ่งจุดสอง ล้านเอง ถ้า หนึ่งจุดสอง ล้านไปเทียบกันในเมือง ในเมืองบ้านฉางหรือทางพลา ก็จะได้แค่ประมาณหนึ่ง หนึ่งงานคือร้อยตารางวาเองถูกไหมคะ ถ้าสมมุติว่าใครชอบทำสวนนะคะ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากที่ดินแบบนี้ได้ก็คือปลูกผักที่เป็นพืชหมุนเวียนนะคะ แล้วก็สามารถเก็บรายได้รายปีได้เลยนะคะ เก็บรายได้ทั้งเดือนได้เนาะ อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเสร็จแปลงนี้เราจะพาไปดูแปลงร้อยตารางวานะคะ แปลงร้อยตารางวาอยู่ใกล้ในเมืองมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านใกล้ชิดมากกว่านี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบไซส์เล็กเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปนะคะ อันนี้ขอดูขอพามาดูแปลงใหญ่ก่อนค่ะ แปลงใหญ่ก็จะมีบรรยากาศโล่งๆประมาณนี้เลยนะคะ นี่เราให้ดูรอบๆนะคะ ก็ ไว้เอ่อ พอพอเห็นภาพนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ จากตรงนี้ไปเราก็จะมูฟไปที่ร้อยตารางวานะคะ ซึ่งอยู่อยู่ในเขตบ้านฉางเหมือนกันค่ะ อย่างที่เราเอ่อแจ้งอยู่เรื่อยๆนะคะ ในเขตบ้านฉางอาจจะมีเนื้อที่ที่บางส่วนยังเป็นภปทห้าอยู่นะคะ ซึ่งการจะแบ่งเป็นโฉนดนะก็ต้องรอ รอนโยบายจากรัฐบาลนะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะตอบได้ว่านานแค่ไหน แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสค่ะ มีโอกาสที่จะเป็นโฉนดไหม มีแน่นอนค่ะ เพราะว่า พื้นที่บ้านฉางอะค่ะ นอกจากจะเป็นพื้นที่ที่ ปลูกทำการเกษตรแล้วเนาะ ก็ยังเป็น ชุมชนเมืองที่ขยายออกมาเรื่อยๆ มีบ้านพักอาศัยเรื่อยๆ เนื่องจากบ้านฉางอะค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเขตอุตสาหกรรมถูกไหมคะ พอเป็นเขตอุตสาหกรรมก็จะมีคนจากต่างถิ่นเข้ามาทำให้คนต่างถิ่นเหล่านั้นก็ต้องการที่พักอาศัย ที่ดินภปทห้าก็เป็นหนึ่งอีกทางเลือกในการทำที่พักอาศัยนะคะ เพราะว่าเราสามารถทำที่พักอาศัยได้ อยู่พักอาศัยได้ หรือแม้กระทั่งทำการเกษตรก็สามารถทำได้ที่ดินภปทห้าก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีทุนทรัพย์ที่ ยังไม่สามารถที่จะไปซื้อโฉนดได้อะค่ะ แล้วก็ อยู่ในพื้นที่ที่สงบด้วยนะคะ ก็หวังว่าตัวภปทห้าจะเป็นอีกทางเลือกสำหรับใครที่อยากมีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องสิทธิ์นะคะ เพราะว่าบ้านฉางเท่าที่เคยดูมาเนี่ย ทุกๆปีก็จะมีการเรียกร้องให้ออกเอกสารที่เป็นโฉนดเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่บอกเลยเนาะ มันต้องรอนโยบายค่ะ แต่ความเป็นไปได้มีไหมมีแน่นอนค่ะ เพราะ เสียงของประชาชนย่อมเสียงดังกว่าอย่างอื่นถูกไหมคะ ก็เดี๋ยวถ้าถ้าท่านไหนยังคงพอมีเวลานะคะ ขอเวลาอีกประมาณไม่เกินสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งร้อยตารางวา ร้อยตารางวามีสองแปลงค่ะ แปลงนั้นเราจะให้ส่วนลดในไลฟ์สดด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาหรือใครที่อยากได้ที่ดินแปลงเล็กไว้เป็นของตัวเองนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้เราจะลากันด้วยบรรยากาศอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกแปลงหนึ่งร้อยตารางวาค่ะสำหรับ แปลงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ